บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดุอาขอให้มีจิตใจที่ไม่หันเหออกจากทางนำ อ่านดุอาบทนี้ว่า ร็อบบะนา ลาตุซิกกุลูบะนา บะดะอิซฮะดัยตะนา วะฮับลานามินลาดุลกะเราะห์มะ อินนะกะอันตัลวะฮาบ ความหมายโอ้ผู้อภิบาลของพวกเรา โปรดอย่าหันเหหัวใจของพวกเรา หลังจากที่พระองค์ได้ให้ทางนำแก่พวกเรา และโปรดประทานความเมตตาที่อยู่ณพระองค์แก่พวกเรา แท้จริงพระองค์คือผู้ประทานให้อย่างมากมาย ดุอานี้จากซูเราะห์อาลาอิมรอนอายะห์ที่ 8 เพื่อให้หัวใจของเรานั้นหนักแน่นอยู่บนทางนำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอไม่ให้จิตใจหันเหออกจากทางนำ อ่านดุอาบทนี้ว่า ร็อบบะนา ลาตุซิกกุลูบะนา บะดะอิซฮะดัยตะนา วะฮับลานามินลาดุลกะเราะห์มะ อินนะกะอันตัลวะฮาบ